สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราวันนี้ Journey นะครับ วันนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาชมในวันที่เราเนี่ยไปซื้อเต็นท์ Coody Wave เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ จริงๆเราซื้อมาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่เพิ่งเอามาลงครับ ทุกวันนี้เต็นท์หลังนี้ก็ยังอยู่นะครับ เมื่อมีโอกาสเราก็นำเต็นท์หลังนี้ไปกางแล้วก็ไปแคมปิ้งกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเต็นท์อีกหนึ่งหลังที่ถูกใจเรามากๆเลยนะครับ แล้วก็ชอบมากๆ นอนสบายทุกฤดูเลยนะครับ หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว มีช่องใส่แอร์ ก็ถือว่าตอบโจทย์เราสองคนนะครับ ไปกันแบบคนไม่ได้เยอะมาก ขนาดก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ โดยร้านที่พวกเราไปซื้อเต็นท์นะครับ ก็คือร้าน All Camping Thailand นะครับ ตัวร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บางคูวัดจังหวัดปทุมธานีนะครับ ไปง่ายนะครับ เขามี location ให้ไปตาม Google Map เนี่ย ขับไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ที่ร้านมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีการกางตัวอย่างให้ดูซีลสินค้าก่อนส่งมอบครับ อุปกรณ์ในเซตนะครับ ก็ประกอบไปด้วยตัวเต็นท์นะครับ tarp ด้านหน้า ห้องมุ้งเสริม ห้องใส ที พี ยู rain cover นะครับ สมอพร้อมกับเชือก แล้วก็สูบลมที่เป็นแบบสูบมือนะครับ สูบ manual นะครับ ส่วนใครอยากได้ปั๊มลมไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ ในส่วนของเสา tarp เนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ผมก็มองว่าดีแล้วนะครับ เราจะได้ไปหาในแบบที่เราต้องการที่จะใช้ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ อาจจะใช้เสาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบใช้เสาที่ปรับระดับความสูงได้นะครับ ส่วนบางท่านเนี่ยจะใช้เสาที่ fix ความสูงนะครับ เราก็สามารถไปเลือกแบบที่เราชอบได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวห้อง ที พี ยู นะครับ จะเป็นแผ่นใสครบทั้งสามด้านเลยนะครับ เรามาต่อเป็นลักษณะรูดซิปต่อกันนะครับ เวลาฝนตกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดแอร์ แล้วก็เปิดแอร์ในเต็นท์เนี่ย แล้วก็เปิดเต็นท์ให้ลมแอร์ออกมา ในห้องรับแขกด้านนอกเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้ โดยที่การมี ห้องใส ที พี ยู เนี่ยทำให้แอร์ก็ไม่รั่วไหลออกข้างนอกนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่แบบเออพอใช้งานแล้วมันรู้สึกว่าเออมันโชคดีนะที่มีฟังก์ชันตรงนี้มาให้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือตัว Rain Cover นะครับ Rain Cover จะมีลักษณะที่เป็น compact นิดนึงนะครับอ่ากันน้ำค้างกันอะไรด้านบน กันแบบสิ่งสกปรกเช่นแบบขี้นกอะไรเงี้ยครับ เอ่อเวลาที่ เอ่อมันสกปรกมากๆเนี่ยเราก็ไม่ถึงขนาดต้องซักเต็นท์ไงประโยชน์ของเขาก็คือเออเราสามารถที่จะเอาตัว rain cover เนี่ยแผ่นเล็กๆบางๆเนี่ยครับสามารถนำไปทำความสะอาดได้ ง่ายๆนะครับ
เปลี่ยนง่ายตรงตัวรูนี้เลย
แล้วอีกประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ ตรง rain cover เขาจะมีขอบที่เป็นซิปนะครับซึ่งซิปตัวนี้จะเอาไว้ต่อกับ tarp นะครับหรือว่า awning เนี่ยด้านหน้าแต่ผมเรียก tarp มากกว่าเพราะว่าคือพอมันกางออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปค้ำกันอีกที อ่าใช่ใช่
รูปร่างลักษณะมันเป็นเหมือนเรากาง tarp เลยนะครับต้องอ่ามีเสามีตอกสมอยึดเชือกเพิ่มอย่างเงี้ยครับมันคือ อ่าลักษณะของการกาง tarp เลยเนี่ยคือ tarp เสริมซึ่งให้มาเนี่ย ถือว่าแบบให้มาดีอะครับให้มาดีครับมันไม่ใช่แบบอ่า tarp แบบเล็กๆบางๆง่อยๆนะไม่ใช่นะ <laughs> เออนะบางรุ่นเต็นท์บางรุ่นเนี่ยเขาแถม
ใช่
เป็น awning อะไรเงี้ยที่เหมือนสั้นๆเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วราคาลง
คือใช้งานจริงไม่ได้แต่ tarp เสริมของ Coody เจ็ดจุดศูนย์ ที่ให้มาเนี่ยเหมือนการได้ห้องเพิ่มมาหนึ่งห้องเต็มๆเลยนะครับ คือพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาเวลาที่เรากาง tarp แล้วเราติดห้อง ที พี ยู นะครับหรือว่าห้องมุ้งเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานของเราเนี่ยผมว่ามีสิบสี่สิบห้าตารางเมตรเลยนะครับ
นี้ไว้ใส่เชือก แล้วดึง เพราะฉะนั้นจุดที่เป็นรูเนี้ยใส่ใส่เสาที่รูนี้เท่านั้น
ครับ
ถ้าใส่ตรงนี้มันจะกระชากครับพี่
อืม
โอกาสโอกาสที่พอเราเชื่อมต่อกับมุ้งหรือ พี ที ยู แล้วเนี่ยมันจะมีแรงดึงน้ำหนักของตัวมุ้งอยู่ตรงนี้
อืม
มันจะขาดครับพี่
อืม
เพราะฉะนั้นจุดที่เป็นรูใส่เสา ก็คือใส่เสาเท่านั้นแต่จุดที่เป็นรูใส่เชือกก็อย่าใส่เสาใส่อันนี้เท่านั้นใช่ครับเพราะบางบ้านเราลมบางที่หน้าผาหรืออะไรลมมันแรง
ครับ
สูบเสร็จก็ต้องปิดตัวเล็กนี้ด้วยนะครับพี่
เวฟ
ปิดตัวนั้น
แล้วอย่างเวลาเราปล่อยลมเนี่ยถ้าเกิดเรามีปั๊มมันจากปั๊มมันสามารถช่วยดูดได้ไหมพี่
อ่าช่วยดูดได้ครับแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไม่
ได้
ก็ไม่จำเป็น
จำเป็น ไล่เอาครับ
ถ้าเป็นพวกสิบสาม สิบเจ็ดนี่ก็น่าจะ
อย่างนั้นช่วยได้เยอะ
นิดนึง
เจ็ดกับแปดไม่ต้องช่วยแต่สิบสามเนี่ยช่วยก็ลดระยะเวลาได้ได้เยอะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นวาล์วปล่อยลมนะพี่ ตัวตัวใหญ่ข้างในไม่เกี่ยว
ครับ
อันนี้แค่ตัวล็อกเฉยๆเวลาเราปล่อยลมก็ตัวนี้ แล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ รอให้มันลงนิดนึง
คือเขาก็ลงไวกว่าที่คิดเนาะ
ใช่ครับถ้าถ้าเปิดเต็นท์นะแต่ถ้า
ตอนสูบแทบอ้วก
อ๋อ
พี่ปิดเต็นท์นะ
มันจะพองก่อน
ก็
ก็ดันกัน
แล้วค่อยๆลง
ใช่
อืม
อ้วนอยู่อย่างนั้นแหละ
อ่ะอันนี้เริ่ม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไซส์เขาเขาเล็กลงอืม
มินิด้วย
วิธีเก็บเต็นท์นะครับ
ก็จะ ไว
จับตรงกลาง
ยึดพื้นผ่านล่างไว้นะพี่ดึงปุ๊บให้มันเข้ามาอยู่ข้างใน แล้วก็ดึงออก
อืม
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะ
นี่คือเป็นจั่วกลางนะคะพี่ให้พื้นมันอยู่เนี้ยให้พื้นมันตรงนี้แล้วเราก็พับไป
เนี่ยตอนนี้ถ้าพี่จะปิดประตูก็ปิดได้เลย
แต่เวลาสูบเนี่ย
เวลาสูบพี่ก็ต้องเปิดนะ
เวลาสูบ
แล้วก็ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดหรอก
เอาเป็นว่าเปิดประมาณนี้แล้วกันเนาะ
จะเก็บแบบไม่ต้องดูดลมออกนะครับ
ด้าน
นี้มาเก็บจั่วข้าง
สำคัญที่สุดพี่ต้องจับเสา เพราะว่า เนื้อของความหนาของท่อเสา พี วี ซี เนี่ยมันจะทำให้เราพับซ้อนกันแล้วมันจะอ้วน
อืม
ครับเนี่ยต้องจับแบบนี้ครับ เอาข้างเข้าไปก่อน จะเห็นได้ว่าแนวยาวของตัวคาน จั่วแล้วก็คานให้มันอยู่ในแนวเดียวกันไม่ซ้อนทับกันครับพี่หนึ่งแนว สองแนว สามแนวอย่างเงี้ยครับโดยการพับซ้อนอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญ ครับไม่อย่างนั้นพี่จะกลับใส่ถุงไม่ได้
อืม
อันนี้ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็เดิน
ไล่ใช่ครับ
เราก็เดินเหยียบลมไล่ลมไปก่อน
กาวชีทพี่ก็มีแล้วเนาะ ใช่ครับก็พับอย่าให้มันเลย แอเรียเต็นท์ออกมาเยอะ
ยืน ยืนตามยาวนะพี่ครับ
หันหน้าเข้าหาหน้าต่าง
ครึ่งมือเลย
ทางนี้
เดินจับนี่ ว่าตรงไหนแน่นๆพี่เหยียบได้เลยครับเหยียบได้เยอะที่สุด ยิ่งเหยียบเยอะยิ่งพับง่าย
บนพื้นบนพื้นหรือเต็นท์ไปวางอยู่บน ground sheet เนี่ยบนพื้นดินพื้นลานหินลานอะไรเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่แล้วพี่อาจจะติดผ้าไมโครไฟเบอร์สักพื้นหนึ่งตอนที่พับเราก็ไล่เช็ด พี วี ซี มันนะครับพี่แล้วก็ค่อยพับเก็บกลับบ้านถ้าไม่ได้เก็บผ่าฝนก็แทบไม่ต้องมามามาห่วงเรื่องต้องกลับมาฉันถึงบ้านปุ๊บฉันต้องมาเป่าทำความสะอาดอีกมันจะทำให้ไม่อยากไปเที่ยวบ่อยๆครับเก็บทีเดียวไว้ได้เลยครับ
พี่อย่าลืมจุกลมนะจุกลมอยู่ฝั่งนี้ พี่จำจุกลมมาแค่นั้นเอง
ให้อยู่ด้านบน
พี่อย่าลืม เพราะเวลาพับพี่ต้องพับฝั่งนู้น ถ้าพี่ลืมนะ พี่เอาฝั่งนี้เข้ามาปุ๊บ
อันนี้ก็อ้วน
อ้วนเลย
ลมไม่ออก ลมสะสมเข้าไปอีก
เริ่มต้นเล็กเล็กได้เท่าไหร่เล็กเล็กที่สุดเท่าที่เราจะม้วนได้
เก็บอยู่ง่าย เราเก็บในห้องแอร์
ยังไม่แตกเลยโอ้สบาย
แต่ถ้าร้อนแต่ถ้าร้อนก็พักได้นะครับพี่
อันนี้ ตั้งเต็นท์ขึ้นแต่มันตั้งอย่างเงี้ยพี่ แล้วเอาเนี้ยครอบ
ใช้คอกเอาไม่ต้องยกเต็นท์
เก็บไหมเก็บเอาไว้ก่อน เอาส่วนที่เหลือมาใส่
เออ
อย่าเอาพวกนั้นเข้ามาไว้ในนี้
ใส่ rain cover ครับ ด้านข้างได้ rain cover กับห้องต่อ
มันรวมถุงผ้าเยอะ
เรียบร้อย ดูมันสบายไหม
จักรแล้ข้อพับ
โอ้โห
ขาก้นไม่ใช่ไม่ใช่มันจะจริงๆได้หมดเลยใช่
ได้ได้ใช่ไหมพี่
ได้หมดได้หมด
อันนี้เรื่องจริงครับ
โอ้ยจะเตรียมแล้ว
ดีกว่า บางลานเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ได้ใช่ไหมพี่
บางลานบางลานวิวสวยมากต้องขออนุญาตบางลานวิวสวยมาก
แล้วมันหนาว
แต่ห้องน้ำเขาแบบว่า
อืมหอมหอม
ทำใจไม่ได้เลย
หอมไหม
อ่ะ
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 อันนี้พี่ทิ้ง
จริง
อันนี้ทิ้งก่อนพี่พอแล้วพอ
อ่ะอันนี้แค่นี้พอแล้วเหรอครับ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะแล้วแต่พี่เอาเอา
ขั้นตอนที่สอง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อน อันนี้อันนี้ฟอกสบู่แล้ว
ฟอกสบู่ละ
อ่ะข้อสบู่
อ้าวจริงเหรอ
จริงอ่ะขั้นตอนที่สอง
อ่ะข้อสบู่อ่ะพี่หยิบหนึ่งแผ่นในนี้
อันนี้อาบน้ำ ล้างตัวล้างตัว
ครับล้างตัวทีนี้
ล้าง
ใช่
อ่าพี่ลองเช็ด
เขาคิดเขาคิดมาให้
แล้วเดี๋ยวพี่ลองจับผิวตัวเองว่า
ใช่ ว่ามัน
ว่ามันดีอ่ะอันนี้ก็ถูไปเลยพี่
สะอาด
ถูเหมือนกัน
ถูเอาถูไป่เลย
ใช
อันนี้คือมันมันมาจากคนละถุงใช่ไหมครับอ๋อมันเป็น
ใช่มันเป็นแบบ
สอง
เซตคู่
ว่า
ด้านสอง
กันแบบ
ขั้นตอนหนึ่ง
ด้าน
นี้
ขั้นตอนสองเนี้ยค่ะพี่ ให้ฟองสบู่แผ่นทำความสะอาดเงี้ยจ้ะ
อืม
จนเดี๋ยวนี้ผมต้องสั่งส้วม อ่าชั่วคราวเพราะว่าไม่ต้องไปวิ่ง
น่าจะเหมาะกับเราขี้เกียจอ่ะ
อ๋
ไปอุดน้ำยา
แล้วก็ในไอ้ไอ้เมื่อกี้ที่พี่ถูข้างในพี่ต้องถูมันด้วย
อ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ดบมันเลย
แล้วมันจะรู้สึกว่ามัน
เหนียวนึบ
ลื่นเนียนเหมือนอาบน้ำ
อ่ะแล้วพอจับแล้วดมแล้วมันดีจริง
ใช่
อันนี้ไม่ได้ป้ายยาแต่ของจริง
ใช่ รอให้
รอแห้งเนี่ยแล้วพี่จะบอกเออเฮ้ยมันเย็น
ดมเลยพี่
เปิดไม่อยากอาบน้ำอ่ะ
ลองจับผิว
ใช่
ไม่พี่ดมเองไม่เท่าไหร่พี่ให้ให้พี่ผู้หญิงดมเอง
เออ
อ่ะเธอดมนะอ่ะดมอันนี้ไม่ใช่
ลองจับดูว่าผิวมันผิวมันลื่นจริงๆนะผิวมันสบาย
หอมหอม ครับ มันเหมือนได้ถูกทำความสะอาดมากกว่า
รู้รู้สึกไหม
มากกว่าเช็ดเฉย
หอมไหมพี่หอมไหม
ลื่นลื่นหอมหอม
เฟรชมาก
ๆใช่
เอาเหมือนเราได้อาบน้ำ
รู้สึก
ใช่
จริงใช่
นะ อืม
หน้าหนาวเหมาะ
ดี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 
เพราะมันดีจริงอ่ะ
เหมาะนะเหมาะนะเอาจริงเหมาะเหมาะกับเธอ
<laughs> เออ
ฉุกเฉิน
นะเหมาะกับเธอนะเออเขาขี้หนาวอ่ะเขาขี้หนาว
ขี้เกียจอาบ
เมื่อก่อนหน้าร้อนขายยากมาก ตอนนี้หน้าหนาวขายดี
อืม
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราจะลำบากเวลาแบบ
เดินไปไกลๆถูกครับพี่
แล้วไปบางที่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่
อ่ะทิ้งได้นะคะพี่
เออนี่ดูสะอาดนะนี่ดูสะอาด
ทิ้งได้นะ ทิ้งได้
แล้วแบบ
คือ
เขาเย็นๆด้วยเนาะอันนี้มัน
ไว้ ไว้แบบ มันมาจากการทำความสะอาดผู้ป่วย
อ๋
อืม
ที่อาจจะนอนติดเตียงหรือคนชรา
อ ลื่นลื่น
ผู้หลักผู้ใหญ่เราที่ไม่สะดวกไปอาบน้ำแล้วเวลาเช็ดตัวเขาก็หนาวเขาก็เลยคิดสองขั้นตอนเพื่อทำความสะอาด คนติดเตียงหรืออะไรพวกนี้ครับพี่
อืม
แต่เท่ากับเราใช้ได้สามวันอาบน้ำเช้าเย็นเนาะ
อืม
มีอยู่หกข้างละหกแผ่นใช้ได้สามวัน
ในรถได้ในเต็นท์ได้
เอาจริงก็ตกวันละแปดสิบสามบาท
อืม
อืม
จริงเหรอถึงแปดสิบสามบาทเลยเหรอ
ถึง
แต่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 สองครั้งใช่ไหม
ถึงวันนี้กด สองใช่อาบน้ำเลยก็ตกเออ
ต้องตีว่าครั้งละ
สี่สิบกว่าบาท
สี่สี่สิบบาทสามสิบบาท
ลื่นเลย
อืม
นี่ผิวลื่นผิวลื่น